อ๋ออ๋อที่นี่มันที่ไหนทำไมเกิดอะไรขึ้นอะไรเนี่ยอันนี้มันคืออะไรเนี่ยอันนี้มันมันคืออะไรครับเนี่ยกล่องด้วยเฮ้ยไหนเปิดดูสิเฮ้ยมีเสื้ออะไรอยู่ข้างในด้วยอ่ะเสื้อในโอ้ enchant ดูท่าจะดีดีไหมเนาะมันเป็นเสื้อที่แบบโหหล่อเหลาเอาการโคตรเท่ไหนมองหน้าดิเฮ้ยผีเฮ้ยผีอะเฮ้ยนี่มันเกราะสะท้อนนี่ว่าโคตรเท่โอ้โหโคตรเท่โอ้โหโอ้โหมามาตีมาเลยตีมาเลยพวกเองอ่ะอืมอืมอืมกูหยิบอุซี่ขึ้นมากาดยิงยิงหัวพ่อมึงอ่ะโทษทีพวกมึงอากาศยิงกากสัตว์กากเจอกับกูมาทำเป็นปากดีอย่าปากดีสุดท้ายมึงต้องมาเราต้องเอาชีวิตรอดในโลก minecraft ตอนกลางคืนนี้ให้รอดปลอดภัยนะครับน้องๆเฮ้ยเฮ้ยแมงมุมครับโอ้โหผีเต็มไปหมดเลยโอ้โหโอ้โหอ๋อโอ้โหผีเต็มไปหมดเลยครับอ๋อหมูหมูหมูมันจะสะท้อนได้ไหมครับคุณผู้ชมหมูจะสะท้อนได้ไหมเฮ้ยไม่ใช่คุณผู้ชมดิโอ้ยเราหลุดธีมอ๋อหมูมันจะทำร้ายเราได้ไหมครับอุ้ยไปดิหมูโง่ตายไปซะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมีถ้ำเฮ้ยนี่มันถ้ำอะไรทำไมมันมืดอย่างนี้ไม่มีอะไรเลยแม่งเอ้ยโดนหลอกว่ะโดนต้มแหละไอเวนเฮ้ยที่มันเป็นหลุมอะไรสักอย่างหนึ่งตรงนี้แม่งโอ้โหอะไรวะเนี่ยทำไมมันขึ้นมาแปลกจังเลยครับแปลกประหลาดแปลกประหลาดเหลือเกินเฮ้ยนี่นี่มันกรงกระดูกยิงมาดิเอากูไม่ลงกูบอกแค่นี้เออโหดเกินอ่ะก็ชุดเกราะมันเทพอะครับอืมก็เอากูไม่ลงอะกินเนื้อซอมบี้เอ้ยกินเนื้อหมูนี่ตีมาดิมาตีมาเลยตีมาเลยเอ้ยเอออ้ามาซอมบี้เอาเอากูไม่ลงหรอกไอ้ไอ้โอ้โหโหดเกินนะครับน้องๆมาดิให้สามตัวลุมเลยไอ้ไอ้โหดเกินกินเนื้อหน่อยแงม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 เฮ้ยตรงนี้มีถ้ำครับเฮ้ยเฮ้ยนี่มันอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยนี่มันอะไรอะครับโอ้โหเป็นแบบ soul sand อ๋อเปิดกล่องดูนั่นไงมันมีหัว Wither ให้เราครับเราต้องทำการวางครับปึ๊บปึ๊บเหมือนมันจะแบบให้เราเอาชุดนี้นะปะทะกับ Wither แน่นอนเลยครับผมคิดว่าอย่างนั้นและกูคุยกับใครวะเนี่ยเออกูคุยคนเดียวเออเราก็วางไปเลยครับเราอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวอะไรวะเนี่ยอ๋ออ๋ออ๋อหลบครับหลบหลบหลบ อ้อโห มาดิโจมตีมาไอเด็กน้อยโจมตีมา ไอเด็กน้อยโจมตีมา อุ้ยอุ้ย creeper เฮ้ยมันไม่กล้าโจมตีผมอะครับน้องๆมันเห็นชุดเกราะพี่แบบไม่กล้าโจมตีไง โจมตีดิ ตีหน่อย เฮ้ย มันไม่โจมตีเราอะน้องๆ มาโจมตีกูหน่อยเถอะกูอยากอยากอยากโดนโจมตีว่ะ เฮ้ยมีดอกไม้อะไรด้วยครับเนี่ยนี่มัน Wither Rose โอ้เราติดติดพิษครับ เอา ก็ก็แบบเราไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะโอ้โห เฮ้ยเราแม่งเจ๋งเกินเราแบบไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะอยู่ๆก็ได้ Nether Star มาฟรีเจ็บอะไรวะเนี่ยโอ้โหโอ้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 รอหายพิษก่อนละกันอ่าโอ้ยฝ่าจะเช้ารอยันรอยันแบบ ฝ่าพิษจะหายรอยันเช้าเลยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยนั่นมัน เฮ้ยนั่นมันอะไรอ่ะประตูไป The End นี่ว่าทำไมมันไม่อยู่บนนี้วะ มันต้องอยู่ใต้ดินไม่ใช่เหรอ เฮ้ย ประหลาดประหลาดมาก ไหนกินเนื้อก่อนเงียบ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  อุ้ยเราเราไม่กล้าลงไปครับเราขอทำการ ครับอุปกรณ์เพื่อไปหาอาหารดีกว่าครับ เราดูท่าจะไม่ไหวนะ ครับอุปกรณ์ ดาบแล้วกัน ไหนจ๊ะมีอะไรให้ข้ากินบ้างไหมเช้าและมันน่าจะมีสัตว์เกิดบ้างล่ะ เดี๋ยวเราค่อยมานะครับประตูดีเอ็นตรงเนี้ยเราขอไปหาอาหารก่อนเฮ้ยแมงมุม ทำไมแมงมุมทำไมแมงมุมแมงมุมกระเจ้ากระเจ้าเนี่ยนะ เฮ้ยมีเนื้อตรงนี้โอ้ Wither มันจัดการให้เราครับเมื่อกี้นี้ เฮ้ยเราก็มีเนื้อกินฟรีอะครับโอ้ดูดีมา หนึ่งสอง โอเค เรามาฆ่าหมูกันดีกว่าครับ เออ แปดชิ้นแล้วครับเนี่ยแปดชิ้นแล้ว เราอยากได้อาหารเยอะๆผมว่าถ้าเกิดไปโลกนั้นแม่งน่าจะแบบ ดูน่ากลัวมากเลยนะครับมันน่าจะแบบ ฆ่าพวกเราตายหมดเลยนะครับเพราะว่ามันมี Enderman เยอะมาก ผมก็กลัวนะครับเราก็เลยต้องเตรียมอาหารไปเพื่อ regen เลือดนะครับน้องๆอุ้ยอุ้ยกูคุยกับใครอีกแล้วเนี่ยโอ้โหเราต้องสวมสวมบทบาทเราหลุดบทบาทไม่ได้นะไอ้นิวนี่มาอุ้ยอุ้ยเรามาฆ่าวัวกันต่อครับผม นี่โอ้โห กินเนื้อครับเพื่อ regen เลือด เงียบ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  ไปครับเราไปที่ภูเขาชลองเฮลกันนะครับผม เป็นภูเขาที่เราเจอประตู ดี เอ็น นะครับมันคือภูเขาชลองเฮลนั่นเอง ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บประตู ดี เอ็น ของจริงบอกว่าทำไมมันมาอยู่ข้างบนวะ แม่งทำไมมันประหลาดอะไรอย่างนี้ โลกโคตรประหลาด เลย มีอะไร นี่มัน ไปเราก็โดดลงไปเถอะปึ๊บ โอเคเรามาอยู่ ดี เอ็น แล้ว ปึ๊บโอ้ โอ้โอเคโอเค โอ้โอ้ เอาไงดี เอาไงดี ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค จัดมาดิแบบ Wither เอ้ยไม่ใช่ Wither ดิ อยากโดนแบบ โอ้โห Enderman แม่งจะกระทืบผมเอาอะ ผมไม่ได้มองหน้านะไม่มองหน้าครับเราจะไม่มองหน้าครับ เราจะไม่มองหน้านะครับผม โจมตีทีดิ ตีมาเลยมันแบบเกาะเนี่ยแบบไม่มีวันนี้เนี่ยอ่ะตีเลย เดี๋ยว มันไม่กล้าตีผมว่ะ Ender Dragon กะโหลกกะลาอาราเล่ ปึ๊บกิน กิน โอ้ปล่อยแต่พิษอ่ะไม่กล้ามาโจมตีตัวตรงอะดิสงสัยมันฉลาดนะครับเนี่ยโอ้โหตั้งแต่ Wither แล้วมันหนีผม Ender Dragon มันก็ยังมาหนีผมมีแต่พวก monster โง่ๆที่เข้ามาตีผมอะครับดูดิครับบอสแบบเกมนี้มันก็ไม่ได้โง่อะ เราต้องรอมันลงมาตีใช่ไหมยั่วมันเยอะๆเอ้ยมันไม่กล้าลงมาแล้วว่ะ ลงมาดิ ลงมาดิ คือคือลงมาดิ โอ้โหมันไม่กล้าลงมาว่ะ โอ้บินไปบินไป เอาที่สบายใจก็บินไป เราเราเราให้นายท่านบินไปเลยอืม ลงมาตีกูบ้างกูอยากโดนตีว่ะหิวตีนะหิวตีเข้าใจป่ะหิวตี Ender Dragon นะเข้าใจป่ะ ลงมาดิลงมาดิ เราต้องรอให้มันบินครบทุกเสาไหมหรือว่ายังไง เดี๋ยวไม่กล้าลงมาตี อะเดี๋ยวหรือว่าเราต้องทำลายคริสตัล เอ่อ ไม่รู้ครับเรา เรา ใช้คาถาเตียน โอ้อู้ไม่รู้ โอ้โห ไม่รู้เลยว่ามีอะไรเข้ามาในตัวเรา โอ้โห โอ้โห อยู่ๆก็มีอะไรก็ไม่รู้เข้ามาในตัวผมครับ ดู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  เราต้องทีละอันครับ เฮ้ย มันพ่นพิษแล้วว่ะ มาตรงนี้แล้ว มาตรงนี้แล้ว เอ้ย โอ้โห เราไม่ต้อง เราเอามาทำไมเนี่ย โอ้ เรา เรา เราไม่โกงดีกว่าครับ เราไม่ใช้ครับ ไม่ ไม่ใช้ โอ้ เรา เรา โอ้โห โอ้ ไม่ต้องทำอะไรเลยอะ แค่มันลงมา มันก็ตีเราแล้วอะ โอ้โห ผมคิดว่าต้องใช้ snowball ปาสักหน่อย อุตส่าห์เสกมา ไม่ได้ใช้ โอ้โห โอ้ จบเลย จบเลย ไป จบเกม minecraft ละ โอ้ โลกนี้มันไม่มีอะไรแบบน่าตื่นเต้นกว่านี้แล้วเหรอวะ โอ้ จบแล้ว